พกความกล้ามาเป็นแก๊ง แล้วเตรียมตัวมาหลอนกระเจิงในป่าช้าเด็ก แต่ความสยองไม่เด็กเหมือนชื่อป่าช้า มันคือความสยองและความฮาที่จะพาทุกคนลุ้นสะดุ้งขำไม่หยุดสุดทุกซีน ในต้องตาป่าช้าแตก
เราอยากทำหนังผีเด็กอะเราอยู่กับพี่นาคอยู่กับอะไรมาหุ่นพยนต์อะไรอย่างเงี้ยเราลองสักครั้งหนึ่งเป็นแก๊งเด็กเจอผีด้วยแล้วเป็นหนังตลกด้วยมันคงจะสนุกดีก็เลยทำให้มันเกิดต้องตาป่าช้าแตกขึ้นมา
อีมาโนดมึงเอาตุ๊กตาอะไรไปให้กูฮะ
ก็ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงไงจ๊ะ
ต้องรีบเอาตุ๊กตานี่ไปคืนให้เร็วที่สุดเลย
พอมีเด็กแล้วพอเป็นหนังผีก็มีเอฟเฟกต์มาพอมีเอฟเฟกต์มาเป็นหนังผีอีกก็ต้องมีสลิงอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยมีสัตว์มีทุกอย่างครบรสคือของต้องห้ามของการทำหนังเนี่ยผมมีหมดเลยครบทุกอย่างแต่ว่าจริงๆไอ้ที่ครบทุกอย่างเนี่ยมันคือความบันเทิงล้วนๆเลยนะเพื่ออรรถรสของผู้ชมนี่แหละครับผมว่าความต่างมันคงเป็นความเป็นต้องตามัน มันมีความน่ารักอะแม้แต่ผีเองซึ่งผีก็ดุนะมีความน่าสงสารนะแต่ก็จะมีความน่ารักถูกทำให้เป็นเจนมันเป็นเรื่องของแบบวัยอะป่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแรงบันดาลใจอ่ะมันก็ได้มาจากตอนทำพี่นาคพอเรากลับไปวัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากเล่าวัดธรรมนาคานิมิตผมว่ายังมีอะไรให้เล่าได้อีกในวัดของตัวของพี่นาคมันก็เลยถูกเล่าเป็นต้องตาป่าช้าแตกขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่เราเล่นคือตอนต้องตาป่าช้าแตก รับรองว่าโลโก้เฟิร์สบอลลูนมาแน่นอน ใครชอบใครไปดูแล้วชอบตอนนี้คอมเมนต์มา
สี่ป่าช้า
ดูกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ในโรงภาพยนตร์